สวัสดีค่ะ ซีดีแผ่นนี้นะคะจะเป็นการสาธิตขั้นตอนต่างๆในการใช้งานและการดูแลรักษาตู้บริการอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยจะสาธิตตามขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนการเติมเงินเข้าตู้ สำหรับขั้นตอนการเติมเงินเข้าตู้ ท่านจะต้องทำการผูกบัญชี True Money ของท่านกับบัญชีของธนาคารกรุงไทยโดยหมายเลขบัญชี True Money ของท่าน ท่านจะได้รับผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เมื่อตู้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านต้องเดินทางไปยังธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านท่าน เพื่อแจ้งความจำนง พร้อมกรอกแบบฟอร์ม ทางธนาคารจะดำเนินการผูกบัญชี True Money ของท่าน กับบัญชีของธนาคาร โดยหลังจากนั้น หนึ่ง วัน ท่านจะสามารถเติมเงินเข้าตู้ได้ วิธีการเติมเงินเข้าตู้ก็ทำได้ สาม วิธีดังนี้ค่ะ วิธีที่หนึ่ง การเติมเงินโดยการหักบัญชีธนาคารผ่านตู้โดยตรง กรุณาเข้าไปที่ Admin Menu โดยกดโลโก้ True ค้างไว้ สอง วินาทีแล้วปล่อย ใส่ Username และ Password เลือกธนาคารกรุงไทย ใส่เลขที่บัญชีธนาคารของท่าน กดปุ่มยืนยัน ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติม โดยสามารถเติมได้ตั้งแต่ สามร้อย ถึง สามหมื่น บาท กดปุ่มยืนยัน ตรวจสอบรายการให้ถูกต้อง กดปุ่มยืนยัน รับเอกสารยืนยันการทำรายการ วิธีที่สอง เติมเงินผ่าน เค ที บี ออนไลน์ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค วาย บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วเลือก เค ที บี ออนไลน์ ใส่ Username และ Password ของ เค ที บี ออนไลน์ เลือก เพิ่มหน่วยงานที่ต้องการรับชำระ เลือกประเภทธุรกิจเป็น โทรศัพท์มือถือ เติมเงิน เลือกหน่วยงานผู้รับชำระเป็นบริษัท True Money จำกัด ระบุรายละเอียดให้ครบ เมื่อมีไอคอนขึ้น ให้เลือกบริษัท True Money โดยกดที่ลูกศรทางขวามือ เลือก ชำระเงินให้หน่วยงานนี้ ลากไอคอนบริษัท True Money ไปวางไว้ที่หน่วยงานผู้รับชำระเงิน ระบุจำนวนเงิน วันที่ เลือกอีเมลหรือโทรศัพท์มือถือในการแจ้งผลการโอน วิธีที่ สาม เติมเงินผ่าน เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย ใส่รหัสบัตร เอ ที เอ็ม ที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม เข้าไปที่บริการอื่น ๆ เลือก ชำระค่าบริการ เลือก ระบุรหัสบริษัท เลือก ประเภทบัญชีของท่าน ระบุรหัสบริษัท หนึ่งศูนย์สองสอง ใส่หมายเลขบัญชี True Money สิบ หลัก แล้วระบุจำนวนเงิน กดถูกต้อง ตรวจสอบการทำรายการของท่าน กดตกลง การตรวจสอบหรือการดูรายงานการทำรายการของตู้ การดูรายงานการทำรายการของตู้นะคะ สามารถดูได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมันนี่ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช สแลช เค ไอ เอ็ม เอส สแลช อินเด็กซ์ ดอท เจ เอส พี ค่ะ ใส่ Username และ Password ซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับที่เข้า Admin Menu ที่หน้าตู้ เลือก Kiosk Transaction Report ใส่รายละเอียดในการค้นหา และต้องระบุ Start Date และ End Date ทุกครั้ง แล้วกด Search ช่อง Amount คือช่องจำนวนเงินของการทำรายการนั้นๆ Service Fee คือค่าธรรมเนียม ช่อง Status คือช่องที่แสดงว่าการทำรายการนั้นสำเร็จหรือไม่ ถ้าขึ้น Success แสดงว่ารายการสำเร็จ แต่หากขึ้นคำว่า Pending ให้ติดต่อ Call Center หากท่านต้องการ report เป็นไฟล์ Excel เพียงกด Export แล้ว Save ในเมนู Settlement Report ท่านสามารถกดที่ View เพื่อดูรายการ Settlement ได้ และถ้าหากมีการ Settlement ที่ตู้ ช่อง Confirm จะขึ้นคำว่า Yes ผู้ประกอบการสามารถแก้ไข Password ได้ โดยเข้าไปที่เมนู User Profile หากต้องการเปลี่ยนรหัสผ่าน กดปุ่ม Edit ด้านล่างซ้าย แก้ไขรหัสผ่านที่ช่อง Password ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งที่ช่อง Confirm Password แล้วกดปุ่ม Submit การเก็บเงินที่ตู้บริการ อย่าลืมนะคะ การเก็บเงินและการเปลี่ยนกระดาษ หรือทุกครั้งที่จะมีการเปิดตู้ ท่านจะต้องล็อกอินที่หน้าตู้ก่อน มิฉะนั้นจะมีสัญญาณเตือนไปยังส่วนกลาง วิธีล็อกอินทำได้ดังนี้ค่ะ การเก็บเงินที่ตู้บริการ กดที่โลโก้ True ค้างไว้ สอง วินาทีแล้วปล่อย ใส่ Username และ Password เลือกตรวจสอบยอดเงิน หน้าตู้จะแจ้งจำนวนธนบัตร เหรียญ และจำนวนรวม ถ้าท่านต้องการเก็บเงิน กด ต้องการ ต่อไปเป็นวิธีการเก็บธนบัตรและเหรียญนะคะ เปิดตู้ด้านหน้า ดึงกล่องธนบัตรออก ไฟที่ช่องธนบัตรจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ไขกุญแจกล่อง กดสปริงลง นำธนบัตรออกจากกล่อง แล้วไขกุญแจปิดกล่อง ใส่กล่องกลับเข้าที่เดิมจนสุด รอสักครู่ ไฟช่องธนบัตรจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน การเก็บเหรียญ ดึงกล่องเหรียญออกทางด้านข้าง ไขกุญแจเปิดกล่อง เทเหรียญออก ปิดฝา แล้วไขกุญแจล็อกกล่อง ใส่กล่องกลับเข้าที่เดิม ปิดฝาตู้แล้วไขกุญแจล็อก การเปลี่ยนใบยืนยันการทำรายการ อย่าลืมนะคะ ต้องล็อกอินที่หน้าตู้ก่อน แล้วเปิดฝาหลังตู้ค่ะ ล็อกอินที่หน้าตู้ กดที่โลโก้ True ค้างไว้ สอง วินาทีแล้วปล่อย ใส่ Username และ Password เลือกเปลี่ยนกระดาษพิมพ์ กดต้องการ กดปุ่มล็อกลงด้านล่าง นำม้วนกระดาษออก เปลี่ยนแกนใส่ในกระดาษม้วนใหม่ แล้วใส่ในช่องเครื่องพิมพ์ สอดปลายกระดาษขึ้นไปที่ช่องกระดาษด้านบน ดันขาล็อกขึ้น กระดาษจะตัดอัตโนมัติ การดูแลรักษาตู้นะคะ ควรทำความสะอาดรอบตัวตู้และคีย์บอร์ดอย่างน้อยอาทิตย์ละ สาม วัน ทำความสะอาดหน้าจอด้วยน้ำยาเช็ดกระจกค่ะ ห้ามไม่ให้ตู้โดนแดดและโดนฝน ตรวจสอบกระดาษทุกครั้งว่าหมดหรือไม่ ตรวจสอบประตูด้านหน้าและด้านหลังว่าปิดสนิทหรือไม่ ตรวจสอบสายแลนและสายไฟว่าชำรุดหรือไม่ ถ้าชำรุดให้แจ้ง call center ค่ะ ขั้นตอนการแก้ปัญหาเบื้องต้น ถ้าหากช่องใส่ธนบัตรเป็นสีแดง แสดงว่ามีธนบัตรติดอยู่ ขั้นแรกให้ท่านเปิดฝาด้านหน้า ดึงกล่องเก็บธนบัตรออกแล้วดูด้านในว่ามีธนบัตรติดอยู่หรือไม่ ถ้าไม่พบธนบัตร ดันกล่องเก็บเข้าที่เดิมจนสุด แล้วเปิดฝาด้านหลัง หมุนที่แป้นด้านข้างกล่องเก็บธนบัตร เพื่อให้แบงค์ด้านในหลุดออกมา หากไม่พบและไฟที่ช่องธนบัตรยังคงเป็นสีแดงอยู่ ให้เปิดฝาด้านหลัง แล้วกดปุ่ม Restart กรณีเหรียญติด เปิดฝาด้านหลัง ดันปุ่มล็อกออกทั้งสองด้าน แล้วดึงกล่องใส่เหรียญ เปิดกล่องเพื่อนำเหรียญออก นำกล่องเก็บเข้าที่ ขั้นตอนนี้ควรทำอย่างระมัดระวัง และใส่เก็บเข้าที่เดิมให้แน่น ถ้าท่านไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ กรุณาแจ้ง call center นะคะ ที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง เก้า หรือว่าโทรจากเบอร์โทรศัพท์มือถือ True Move ดอกจัน เก้า หนึ่ง สอง เก้า ค่ะ